มันขายของไม่เล่นไพ่ก็เป็นขายของอย่างเดียว
ดีกว่าลิฟเยอะดีกว่าลิฟ ถ้าถามผมนะ ดีกว่าไอ้ลิฟเยอะ
ว่าอะไรนะ
ดีกว่าไอ้ลิฟเยอะกันนะ ติดวอลแล้ว นี่นะครับ ช่างอ้วน ล่วงลงไม้หน่อยจะได้ภาพใส่แมสด้วยพี่